ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ตอนนี้มาฝากรถเฮือนน้าบ่าวเพิ่นก่อน เดี๋ยวเฮาสิย่างเมือนา นี่คือเพิ่นตากข้าว ข้าวใหม่บ่นี่ โอ้ เพิ่นตากข้าวแนวนี้ ขุดน้ำส้างกิน สบายอยู่เนาะ มันบ่บกง่ายดอก อยู่ โอ้โห เหลือกิน บักฮัดไส้ สำหรับบักฮัดไส้ได้นี่เนาะ ไส้เนาะ เหลือกินได้สำหรับฮัดไส้เนาะ เหลือกินแล้ว
โอ้ย บัดข้าวนี่เป็นเม็ดอันนี้ บัดข้าวเจ้าเป็นเม็ด ข้าวเจ้าตั้ง
สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะสิออกไปไฮ่ไปนาอีกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยังไข้อยู่ บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้อง พอดีแม่บักเคินเพิ่นเนาะ สาวคิงเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยแม่ย่าเพิ่นมื้อเช้านี่เนาะ เพิ่นออกไปแต่เช้าแล้วพี่น้อง พอดีบางยานี่โทรบอกว่าให้ออกมาส่งของกินให้เพิ่นอีก เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาบ่มีของกินเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ จำเป็นต้องเฮาได้ลำบากอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลูกมาแต่โรงเรียนเพิ่นมากินข้าว เดี๋ยวเฮาสิมาส่งพี่น้องเอ้ย ไป สิพาไปชมบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาแหละพี่น้องเอ้ย ลำบากเฮาอีกแล้วมื้อนี้ ก็ยังไข้อยู่ บ่ทันส่วงปานใดพี่น้อง ยังปวดตามตนโตอยู่พี่น้องเอ้ย ไป เอาปลามาฝากเพิ่นพี่น้อง มาส่งให้เพิ่น ไป เกี่ยวนาเจ้าของบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยแม่ย่าเพิ่นมื้อนี้ เฮาสิออกไปพี่น้อง ยังอีกไกลเติบนะ กว่าสิฮอดนาพี่น้อง ทางก็บ่ค่อยดีพี่น้อง ต้องได้เปลี่ยนเกียร์ตลอดเด้ ต้องได้เปลี่ยนเกียร์ตลอด เอ้า พี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาฝากรถเฮือนน้าบ่าวเพิ่นก่อน เดี๋ยวเฮาสิย่างเมือนา เพราะว่านาเฮาค้ำห้วยพี่น้องเอ้ย เอารถข้ามไปบ่ได้ เพิ่นตากข้าวสิให้เบิ่งเนาะ เพิ่น นี่คือเพิ่นตากข้าว ข้าวใหม่บ่นี่ โอ้ เพิ่นตากข้าวแนวนี้ แจกกะแยะแน่เด้อโจย โอ้ ข้าวเก่า คิดว่าข้าวใหม่ ກ່ຽວ ແມ່ນຂຸດນ້ຳສ້າງບໍ່? ເອີຍ ເບິ່ງງ່າຍໄງ. ເຮັດແນວໃດ? ເຮັດແນວໃດ? ໂອ້ ຂຸດນ້ຳສ້າງ. ດຽວຊິໄປເບິ່ງມໍ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຸດນ້ຳສ້າງກິນ ສະບາຍຢູ່ ມັນບໍ່ບົກງ່າຍດອກ. ເຊົາເມື່ອຍ ພັກເຊົາເມື່ອຍ. ຂຸດໜອງ ຂຸດນ້ຳສ້າງແຄມໜອງນີ້. ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງນັ້ນແຫຼະຖຽງນານະ ກວ່າຊິໄປຮອດພີ່ນ້ອງ ພັກເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ. ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ. ເຂົ້ານາກໍສຸກຫຼາຍເຕີບແຫຼະ ຫຼາຍພັນນາເຂົາເຈົ້າ ລົ້ມເບິດ ເຫັນນີ້. ລາງຄົນເຂົາເຈົ້າກ່ຽວເກືອບເຄິ່ງແລ້ວກໍມີນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືພັນນີ້ນີ້ກໍເຂົາເຈົ້າກ່ຽວໄປໄດ້ຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະ ຫຼາຍໄຮ່ເຕີບເດ້ນີ້ ເປັນ 10 ປາຍໄຮ່ 12 ໄຮ່ພຸ້ນ. ແຕ່ເຮົາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາບົວເງິນບໍ່ທັນໄດ້ກ່ຽວພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ທັນໄດ້ກ່ຽວ ເພາະເຂົ້າບໍ່ທັນສຸກງ່າຍ ມີແຕ່ຫຍ້າເພິ່ນໄດ້ກ່ຽວກ່ອນ. ແລ້ວເຮົາກະນຳຫຼັງໝູ່ພຸ້ນແຫຼະ ເຂົ້າງານກໍໄດ້. ກວ່າຊິໄດ້ກ່ຽວພີ່ນ້ອງ ພໍດີເບິດນ້ຳຕາມໄຮ່ນານະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ນ້ຳມັນຍັງຢູ່ຕາມໄຮ່ນາ ບໍ່ທັນປ່ອຍນີ້ ຄືຈັ່ງຊີ້ນີ້ມີນ້ຳເບິດຕາມໄຮ່ນານີ້. ໂອ້ ບ່າວຫາດເມືອໄວອີ່ຫຼີ ມາຮອດນາແລ້ວ. ຜູ້ເລີ່ມສຸກກໍເລີ່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີ່ມເຫຼືອງ ຜູ້ໄດ້ກ່ຽວກໍໄດ້ກ່ຽວ. ຖຽງນານີ້ກວ່າຊິມາຮອດ ຂ້າມຫ້ວຍມາອີກທີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊິຮອດນາ. ໂອ້ ເຂົ້າໝູ່ນີ້ກໍລົ້ມເບິດເນາະ. ເບື້ອງນີ້ແມ່ນນາຫຍ້າເພິ່ນ ນາຫຍ້າເພິ່ນ ຖຽງນາ ປຸກປີນີ້. ປົນກັນ ເຂົ້າອັນນີ້.
หาดทราย ทำยายอยู่ คือบ่ใส่ส้งหั้นน่ะ หือ ใส่ส้งติ บ่ใส่ส้งบ่ได้เด้ แม่เด้ มีไห้เหรอ หิวเหรอ หาอยู่ไส โอ้ย ไปนำเพิ่นเอาปลาซิวก่อนพี่น้องเอ้ย อยู่ป้ายหน้าพุ้นแหละ โอ้ ใส่กด ใส่คันฮ่ม เกี่ยวมื้อนี้ นี่แหละผลงานที่เกี่ยวมื้อนี้ก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย มีข้าวปนนำนี่ โอ้ เกี่ยวมื้อนี้บ่ ตัวนี้ ปนหลายอีหลี ได้จู โอ้ หาปูหาปลาจังซี่เนาะ โอ้ มันก็สบายแล้วแหละ มีคันหอกคันฮ่ม มาเบิ่งเอาปลาซิว โอ้ย เบิดข้าวข่อย โอ้ บ่มีบ่ปลาขาวปลาหยังจะอู เอาติ เอาติ ใส่ได้อยู่บ่ บักเคินอีดีจื้อแต่ออกแฮงงาน โอ้ นี่บ่ปลาซิว คือได้หลายแท้ อ๋อ บ่อนใดพุ้น บ่อนป้าย บ่อนหน้า บ่อนหั้น บ่อนมีกกติ้วหั้น อยู่หั้นมี ข้อยเห็นมันอันนี้ มื้อนั้น เอา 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 เบิด เกี่ยวได้เท่าใดมื้อนี้ สองไฮ่นี่ ตัวนี้บ่ โอ้ เกี่ยวบุเลยเนาะ ໃສປາຊິວບໍ່ເຫັນຊິມີນະ. ໃຜ ຍັງເຫິງ ສີ ທຳມະດາແຫຼະ. ເດ້ ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປາຊິວ ຄືບໍ່ໃຫຍ່ຫວາ ຄືມີແຕ່ໂຕນ້ອຍ. ຄືມີແຕ່ໂຕນ້ອຍ. ປ່ຽນໃຈຊະ ໄປເອົາຢູ່ບ່ອນໂຕຂ້ອຍເວົ້າຫັ້ນ ມັນເປັນຂຸມເປັນບ່ອນໂຕນັ້ນ. ໂອ້ຍ ສະອອນເດ້ປາຊິວ. ອັນປາກົດ ປາກົດ ປາກົດຫັ້ນ ປາກົດໂຕຫຍັງວະ ປາກົດໂຕແລ້ວ ປາຊິວມັນປາກົດໂຕແລ້ວ <laughs> ບໍ່ແມ່ນປາກົດໃດ໋ ປາຊິວມັນປາກົດໂຕໃຫ້ເຈົ້າເຫັນຫັ້ນນາ. ເລືອກກິນແຫຼະສ່ຳນັ້ນ. ເຂົ້ານີ້ສຸກໄວເຕີບເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນແດດ ມາເບິ່ງເພິ່ນເອົາປາຊິວນີ້ ສອງຄົນນີ້ ບໍ່ໄຫວ ມັນແດດ ເຮົາຊິຂຶ້ນກ່ອນ. ດຽວຖ້າຕອນເພິ່ນຂຶ້ນວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າເບິ່ງນະ ບໍ່ຄອງຊິໄດ້ດອກແນວນີ້. ໂອ້ ຄັນເບິດຕົ້ນໂຕ. ຂຶ້ນເທິງ 40 ປີແລ້ວ ຫັດໄຊ ຫັດໄຊ. ຫຸງເຂົ້າບໍ່ອັນນີ້? ບັດຫັດໄຊ. ຂຶ້ນມາແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່າໄດ້ຫຼືບໍ່ນະ. ຊຸມຫາກິນ. ໃຊ່ ຫິວເຂົ້າບໍ່? ໂອ້ຍ ສີໜ້າເປັນແນວນັ້ນເບິດເນາະ ຫັດໃສ່ເນາະ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຊິຖືຈົກຈັ່ງໃດ ຂັບລົດເລີຍບໍ່ລືມ. ໂອ້ຍ ບໍ່ພ້າວກໍໄດ້ນາ.
ບໍ່ພ້າວກໍໄດ້ ມັນຈຳລະໂຫ.
ຄຳສັ່ງຂະໜາດ.
ໄດ້ເຄື່ອງຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ.
ໃຊ່ ໂອ້ໂຫ ເຫຼືອກິນບັກຫັດໄຊ ສຳລັບບັກຫັດໄຊໄດ໋ນີ້ເນາະ ໄຊເນາະ ເຫຼືອກິນໄດ໋ສຳລັບຫັດໄຊເນາະ. ເຫຼືອກິນແລ້ວ. ນີ້ບໍ່ອາຫານມື້ນີ້? ເອີຍ ໃຊ່ ໃຊ່ ເຫຼືອກິນໄດ້ເນາະ. ເອີ ເອົາແມ ກ້ອຍ ກ້ອຍ ກ້ອຍເລີຍໃສ່. ເອົາມາຢູ່ດອກສອງສາມໂຕຫັ້ນ. ຂ້ອຍຄິດວ່າຜູ້ເຈົ້າເອົາມາແຕ່ເຊົ້ານີ້. ໂອ້ ເອົາຫຍ້າເປັນມ້ຽນຢູ່ເທິງເຮືອນນີ້ກະຖືວ່າລອດ ຝົນບໍ່ມີພະບັດນີ້ ຝົນບໍ່ຕົກໃສ່.
ຝົນບໍ່ຕົກ
ເອົາ ເຮັດກໍກິນໃສ່ ພຸ້ນ ເຮັດກິນ ເຮັດກິນ. ໃຫ້ຈ້າໂຫ ໃຫ້ຈ້າໂຫ. ເອົາ ພໍ່ແຈ້ວ ພຸ້ນ ຜັກບົ້ງຢູ່ປາຍນາພຸ້ນ ມີຫຼາຍຢູ່ດອກ ພໍ່ແຈ້ວ. ເອ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ໄດ້ແລ້ວສ່ຳນັ້ນ. ໂອ້ຍ ຊິເອົາສັງຫຼາຍຫຼວງ ພໍດີແຫຼະເນາະ ຫັດໃສ່ເນາະ ເນາະ ພໍດີແຫຼະ ຫັດໃສ່ເກັບໃຫ້ແລ້ວເດ້ນີ້. ໃສ່ ແນມ ແນມກ້ອງ ນີ້ ເຫຼືອກິນແລ້ວສ່ຳນັ້ນ. ບໍ່ມານແຫຼະສອງຄົນເຈົ້າ. ຈົມເລີຍ. ພຸ້ນໄປສະໜອງເຈດວນພຸ້ນ ສະໜອງໃຫຍ່. ກະແມ່ນຢູ່ດອກ.
ໃສ່ແນມ
ໜ້າຈະໃສ່.
ຈອກເຫຍເปิ้ນເຊົາກົດ
ກໍຢູ່ແນ່ ທາງເຕຕຸ
ທຳມະດາໂຫ ໄດ້ໃສ່ ບໍ່ທຳມະດາແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເອີ ງູກິນຂຽດໄປນຳແມ່. ອັນນີ້ເກັດກ້ອຍເດີ ກ້ອຍເດີ. ເອົາຜູ້ລະຫ້າຫົກໂຕພໍແລ້ວຫັ້ນ ເຫຼືອກິນແຫຼະ. ເບີປະໄງເງິນອີ ຢູ່ນາບໍ່ມີຂະໜົມ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີຮ້ານຂາຍ ມັນບໍ່ມີຮ້ານຂາຍ.
ຊື້ຂະໜົມໃຫ້ແດ່.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ເຊົາ. ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຊົມເຊີຍນະ ຊຸມຫາກິນເກັ່ງນີ້ ມານ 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 ຫາກິນເກັ່ງໆ ເນາະ ໃສ່ເນາະ ໃສ່ ປາຈະອຸຈະຫາກິນເກັ່ງເນາະ ເນາະ. ໂອ້ ກິນນ້ຳປາດ ຫາຍເບິດເລີຍເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ຫຼິ້ນຫຼິ້ນອີກ ແຄ່ແນ່ບໍ່ກິນເຂົ້າເປືອກເນາະ ຢູ່ເທິງເຮືອນເນາະ.
ຕິຊຳແນ່ປາຈະໝູ ຄັນແກະເສືອ.
ຢ້ານຕິ ຢ້ານເພິ່ນຊິໂງ່ຫັ້ນ. ໂອ້ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງແຊບເພິ່ນ ວ່າກິນເບິດຄອບຄົວເດ້ຮະ ພຸ້ນ ເບິດຄອບຄົວເດ້ຮະ. ເອົາ ເຈົ້າບໍ່ກິນບໍ່ເຈົ້າອູ ປີ້ງຊີ້ນເດ້. ໂອ້ຍ ສຸກເບິດແລ້ວ ປີ້ງແຕ່ວານນີ້. ກໍປີ້ງໃໝ່ກໍໄດ້. ຈະປີ້ງໃໝ່ໂລດ. ນີ້ແຫຼະ ປ້າເອົາໃຫ້ເພິ່ນ. <laughs> ໂອ້ຍ ສຸກບໍ່ສຸກບໍ່ຈັກດອກ ປາມື້ເຊົ້ານີ້ ໂຕນີ້ ປາປີ້ງໃໝ່ ປາມັນຕາຍ ເອົາຢູ່ເຮືອນ ຍັງມີໂຕຕາຍໄດ້ຢູ່ເຮືອນຫັ້ນ ປາ.
ເອົາຊິປົວຕະກີ້ເຈົ້າ ຊິປ່ວຍ
ນຳເລີຍ.
ຫອມເວີຍ ຫອມ ຫອມ. ນັ້ນຫັ້ນ ມັນໄໝ້ເບິດເລີຍເດ້ ປີ້ງສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງນີ້ກໍ ໂອ້ ມາຫັດໃສ່ຊອກດູເຕເບີຈົມບໍ່ເຕເບີເອີຍ. ຫື ແມ່ນບໍ່? ອ້າຍ ໄມ່ໃສ່ເສື້ອຊະດ້ວຍຊິ. ມຶງໄດ້ເປັນທັງແມ່ທັງລູກແຫຼະເຈົ້າ ທັງແມ່ທັງພໍ່ແຫຼະ ຜູ້ດຽວເຈົ້າ. ຕາ ແຮງແຕ່ງໂຕແນວນີ້ລະ ດຽວແຮງຕາຍເລີຍ. ຕາຍເລີຍແລ້ວ. ຈະອອກກ້ອງບໍ່ໄດ້ຕິ ມັນຊິຕິດລິຂະ ຕິດ. ຕຣື ໝູບູຕຣື ປີ້ງປາ ເວົ້າຕິ ປີ້ງປາ ກິນບໍ່? ໃຫ້ຈ້າເຮົາ ໃສ່ຈ້າເຮົາ ຮະ ຈ້າເຮົາ ຈ້າ. ເຂົ້າສວຍເນາະ ອັນນີ້ຄືເຂົ້າໃໝ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນແບບວ່າ ມັນຫັກເບິດນະ ເຮົາໄປຊິຕາກບໍ່ສຸກ ຕາກບໍ່ແຫ້ງ ໂອ້ ຕາກບໍ່ສຸກ.
ເປັນຄືແຕ່ເຂົ້າບໍ່ຫ້າວ ເຂົ້າຕາກບໍ່ສຸກ ບໍ່ຕາກບໍ່ແຫ້ງ.
ເຂົ້າບໍ່ຫ້າວບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ເກັ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງບໍ່ສຸກ ຜູ້ໜຶ່ງບໍ່ຫ້າວດອກ ໄດ້ກັນແຫຼະນະ. ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າທ່ຽງ ຄືບໍ່ເອີ້ນໝູ່ກິນເຂົ້ານຳແດ່? ແນ່ ຕາກບໍ່ແຫ້ງ.
ໂອ້ ເຂົ້າເຈົ້າບໍ່ຫ້າວເນາະ ເປັນເມັດເບະ.
ໂອ້ ບໍ່ຫ້າວ. ຂ້ອຍກໍວ່າບໍ່ສຸກໂລດແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ໝູ່ບໍ່ຄືຊອດແຈ່ວຕິແນ່ນະ. ແມ່ທັບຊີໂຊວີເຊີນຶກຊີແຈ. ໂອ້ຍ ບັດເຂົ້ານີ້ເປັນເມັດອັນນີ້ເບະ ບັດເຂົ້າເຈົ້າວ່າເປັນເມັດ ເຂົ້າເຈົ້າຕາກບໍ່ຫ້າວ.
ຂ້ອຍລະວ່າເຂົ້າບໍ່ສຸກ. ໂອ້ ຄັນບໍ່ສຸກນີ້ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຕາກບໍ່ແຫ້ງກໍແມ່ນ. ໂອ້ຍ ສະແດງວ່າເຮົາບໍ່ຖືກ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ.
ຄືຊິແຊບຢູ່. ໂອ້ ຂ້ອຍຢາກຖ່າຍຢູ່ເຈົ້າຫັ້ນ ເຈົ້າໃສ່ຊຸດວັນເກີດ. ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ກ້າກິນດອກ ເຈົ້າໃສ່ຊຸດວັນເກີດ. ໄດ້ແລ້ວ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ພັກທ່ຽງ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີຝົນມາຄືມື້ນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ແດດຮ້ອນເບິດມື້ ອົບເອົ້າເລີຍ. ລະວັງເດີ ດັງໄຟເທິງເຮືອນນີ້ ເຂົ້າກະຢູ່ເທິງເຮືອນ.